รีวิวนะคะ เครื่องบดค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องบดที่แบบไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แบรนด์ Romola ค่ะนะคะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องบดค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องบดที่แบบไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาหันดูแบรนด์นะคะ โชว์แบรนด์ให้ดูปึ้ง นี่ค่ะ แบรนด์ Romola ค่ะนะคะ เรามาเปิดตัวนะคะด้วยน้องเล็กกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้องเล็กนะคะ เครื่องบดค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะที่อยากจะใช้เครื่องบดนะคะ ที่แข็งแรงทนทานนะคะ ตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ไม่นำความร้อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องบดตัวเล็กก็จริงค่ะ ตัวที่ขนาดไม่ใหญ่มากเนาะแต่เขามีเฟืองค่ะใหญ่ถึง 64 มิลค่ะทุกคน
โอ้ใหญ่มากบดเร็วสิท่า
คือตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วมากอะคือด้วยความที่เฟืองใหญ่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูสเปคนะคะ เครื่องบดนะคะ หลายๆตัวเนี่ย เครื่องตัวใหญ่มากๆเลยอะเขายังอยู่ที่ 60 มิลอยู่เลยนะคะ หรือว่าเครื่องตัวขนาดกลางค่ะ เขายังอยู่ที่ประมาณ 58 มิลนะคะ 60 มิลนะคะ ยังไม่ถึง 64 นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเครื่องบดตัวเล็กค่ะ แต่เฟืองบดใหญ่มากนะคะเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักน้องกันดีกว่านะคะ น้องค่ะ มีชื่อว่า Romola 64S นะคะ นี่เลย เราจะมีตัว S ไว้ข้างหลังนะคะ จิ๋วแต่แจ๋ว <laughs> นะคะ ก็น้องค่ะเป็นเฟืองสแตนเลสนะคะ เป็นเฟืองสแตนเลสซึ่งเขาจะไม่นำความร้อนนะคะ พอด้วยความที่เฟืองสแตนเลสเนี่ยเขาจะมีความคมกริบมากๆเลยค่ะแล้วตัวเฟืองเนี่ยขนาดที่ใหญ่ค่ะ มันจะทำให้การบดนะคะ บดได้ลงมาแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะเนาะทีนี้หน้าตาน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่าง body ของหน้าตาน้องกันดีกว่าค่ะ นี่เลย เรามาดูส่วนบนนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ โถใส่เมล็ดกาแฟนะคะ เขาจะมีตัวล็อกด้วย เพื่อไม่ให้โถค่ะเคลื่อนไปมานะคะอ่ะตัวโถค่ะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นพลาสติก ABS ค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวเปิดปิดนะคะ ตัวโถค่ะ เวลาที่เราใส่เมล็ดกาแฟแล้วอยากจะเก็บเมล็ดกาแฟนะคะ เขาก็จะมีตัว Stainless Steel ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเปิดปิดนะคะ ป้องกันแตกด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็นแบบสแตนเลสค่ะ แล้วก็ปิดมิดขนาดนี้นะคะ ป้องกันอากาศเข้าค่ะได้ดีมากๆเลยนะคะ เราเคยสังเกตไหมคะว่าตรงเนี้ยบางครั้งบางอันอ่ะมันแค่ปิดแบบแค่กั้นเมล็ดกาแฟค่ะ ไม่ให้ตกไม่ให้หล่นแค่นั้นเองนะคะ แต่ตัวเนี้ยปิดมิดเลยนะคะ ไม่มีช่องว่างเลยค่ะ ไม่มีช่องโผล่เลย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมล็ดกาแฟก็จะได้ไม่หกด้วยนะคะ แข็งแรงมากเนาะ ความจุของโถนะคะ เขาจะอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ 500 กรัมนะคะ 1 ถุงค่ะ แบบนี้นี่ คือเห็นมันเล็กๆแบบนี้คือความจุดีมากนะคะ แล้วก็ตัวฝาก็แข็งแรงค่ะ เป็นพลาสติกเกรด ABS นะคะ แบบหนาเนาะนี่ วางลงไปค่ะ แล้วมีตัวล็อกเฟืองให้ด้วยนะคะ ตัวล็อกเฟืองไม่ใช่ว่าตัวแบบน็อตตัวเล็กๆนะ จับได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถแบบล็อกได้แบบ สบายมากนี่ เราหมุนแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะล็อกปุ๊บ โถบดนะคะ โถบดไม่ขยับเขยื้อนเลยเนาะ แล้วก็ตัวเฟืองนะคะก็จะมีความหยาบความละเอียดค่ะ ที่เลข 1 จนถึงเลข 12 นะคะ ตัวเฟืองนะคะเขาก็จะมีตัวล็อกเฟืองด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เฟืองขยับเขยื้อนนะคะ ด้วยความที่เฟืองเขาใหญ่เนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีตัวล็อกค่ะ เวลาที่เราบดไปนานๆนะคะ หรือว่าบดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีการเขยื้อนของตัวบดนะคะ หรือว่าเฟืองบดนั่นเองเนาะ ตัวนี้มีตัวล็อกเฟืองด้วยค่ะ กดด้านข้างนะคะ เพื่อปรับความหยาบความละเอียดค่ะ ทีนี้หน่อยก็ชอบอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนที่เขาปรับนะคะ เขาจะมีเสียงดังแกรกแกรกแกรกด้วยนะคะ หลายๆเฟืองค่ะ อาจจะไม่มีเสียงเนาะ เวลาเราหมุนไปปุ๊บมันก็จะแบบนิ่มๆค่ะ แต่ตัวนี้เขาจะมีเสียงแบบ
แกรกแกรกแกรก
ใช่ค่ะให้เราได้รู้ค่ะว่า
ได้ยิน
เอ้ย อันนี้เราหมุนมาแล้วนะ 1 แกลกนะ 2 แกลกนะนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าหลายเฟืองก็จะไม่มีด้วยเช่นกันเนาะ ทีนี้ค่ะ ด้านหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะ ตัวเปิดปิดเครื่องอยู่ด้านข้าง แล้วต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเยอะด้วยนะ น้ำหนักที่รวมแบบเมล็ดกาแฟด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ 5.5 กิโล ทุกคน คือตัวเล็กแต่หนักมากนะคะ ตัวเล็กแต่หนักมากค่ะ มันจะช่วยทำให้เราค่ะ เวลาบดเนี่ยไม่เขยื้อนไปไหนเนาะ เวลาที่แบบตัวเฟืองค่ะ เขาแบบมอเตอร์เขาแรงค่ะ มันก็จะกระชากนะคะ มันก็จะแบบฟิวแบบนี้นะคะ ก็หนักเอาเรื่องเลยนะคะ เปิดปิดอยู่ด้านข้างค่ะ ปุ่มเปิดเปิดปิด ถ้าเกิดว่าเปิดเขาจะเปิดสถานะไฟค่ะ สีแดงแบบนี้นะคะ ปึ๊บ มีตัวนี้ไปให้ตัวหนึ่งนะคะ ไว้รองด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตัววางนะคะ holder ค่ะปึ๊บ แบบนี้ค่ะ เป็นสแตนเลสแบบหนานะคะ แข็งแรงเนาะ ไม่หักไม่งอง่ายๆนะคะ นี่เลยปึ๊บนะ สามารถปรับได้นะคะ ปรับได้ละประมาณ 2-3 ระดับนะคะ แต่อันเนี้ยเขาก็จะวางไว้ค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่มีที่กั้นด้านบนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ เคยเห็นเวลาที่ใส่ตัวด้ามชงค่ะ แล้วเขาจะต้องปรับให้พอดีไหม อันนี้ไม่ต้องปรับนะคะ แค่วางไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าด้ามชงจะหนาขนาดไหนค่ะ เขาก็วางด้านบนไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องปรับขึ้นปรับลง
อันนี้สามารถเอาถ้วยโดสกาแฟรองได้เลย ตั้งได้เลยนะพี่หน่อย
ใช่ค่ะใช่นะคะ จะใส่เป็นวงแหวนก็ได้นะคะ วงแหวนครอบด้ามชง หรือว่าจะเป็นถ้วยโดสกาแฟก็ได้นะคะ คือใช้งานได้หลากหลายมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปรับขึ้นปรับลงให้เสียเวลาด้วยนะคะ
เอาไว้เดี๋ยวพี่หน่อยมาทำให้ดูเนาะ
เนาะ ใช่ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะคะสำหรับเอาไว้แบบด้ามชงค่ะ แตะลงไปนะคะ อุ้ย
กดปุ๊บทำงานปั๊บ
<laughs> นะคะ กดปุ๊บทำงานปั๊บคือด้วยความแรงอะเนาะแล้วมันไม่มีเมล็ดกาแฟนะคะ กระชากหน่อยหนึ่งนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะเปิดปุ๊บนะคะทำงานปั๊บก็คือเราสามารถค่ะเปิดเป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครค่ะไม่อยากใช้เซ็นเซอร์ตรงนี้อยากจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เช่นกันค่ะนะเพราะว่าตัวนี้น่ะเป็นเซ็นเซอร์ที่เราเปิดปิดได้นะคะ ถ้าเราใช้ตรงนี้ก็คือใช้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาดูหน้าจอกันค่ะ ตัวหน้าจอนะคะเขาจะมีตัวบวกแล้วก็ตัวลบนะคะ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะคะ แล้วก็มีตัว 3 ขีดค่ะ 3 ขีดเนี้ยเราเอาไว้ตั้งค่านะคะ หรือว่าทำเป็น manual ก็ได้นะคะ หน้าจอนะคะตัวไฟนะคะเขาจะส่องแบบสว่างนะคะ เป็นไฟดิจิตอลนะคะเนาะแล้วก็สัมผัสนะคะตัว 3 ปุ่มด้านล่างเนาะนะคะ แล้วตัวนี้นะคะสามารถตั้งค่าค่ะสามารถตั้งค่าใช้งานที่เราใช้บ่อยๆได้ค่ะ อย่างเช่นเราใช้กาแฟเย็นค่ะเป็น2ช็อตเป็นหลักเนาะประเทศไทยเรานะคะ เราก็สามารถตั้งค่าค่ะเป็น2ช็อตเอาไว้ได้ค่ะ ส่วน1ช็อตค่ะเราสามารถจำแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ให้เขาอยู่ที่เพิ่มหรือลดนะคะ ปริมาณกาแฟได้ตามใจชอบแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราตั้งค่านะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูค่ะ เราสามารถกดตัวบวกนะคะ ค้างไว้ได้เลยค่ะ นี่เขาจะกระพริบนะคะ แล้วก็บวกหรือลบค่ะ เราก็ลดปริมาณกาแฟได้ หรือว่าเราจะเพิ่มปริมาณกาแฟก็ได้นะคะ แล้วกดให้เขาจำค่ะ คือกดตัวตรงกลางนะคะ นี่เลยนะคะ แต่เขาจะมีอย่างที่หน่อยบอกค่ะ ตรงนี้เขาสามารถใช้เซ็นเซอร์ได้นะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะปึ๊บ นี่ค่ะเขาขึ้นเป็น C2 อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่า C2 ก็คือเปิดใช้เซ็นเซอร์ด้านล่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เป็น C1 ค่ะ C1 เขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านล่างค่ะ นี่ อันนี้คือหน่อยกดอยู่นะ เห็นไหมเซ็นเซอร์ใช้งานไม่ได้นะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานค่ะ ก็คือเรากดหน้าจอเลย นี่นะคะ เรากดหน้าจอเลย เครื่องก็จะทำงานทันทีค่ะ เปิดปิดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาทำงานแบบใช้เซ็นเซอร์กันค่ะ ก็กดมาใหม่ค่ะเป็น C2 แล้วก็กดให้จำนี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถตั้งค่าตามใจฉันได้เลยนะคะ เราอยากจะใช้ปริมาณกาแฟเยอะปริมาณกาแฟน้อย หรือจะบวกเพิ่มลดลงนะคะ ก็สามารถปรับได้ทันทีเลยค่ะ ใช้งานง่ายๆค่ะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้เยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์นะคะ พวก slow bar ต่างๆค่ะ การชงกาแฟกับเครื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับนะคะ เฟืองค่ะให้เหมาะสมได้นะคะ ปรับปริมาณกาแฟให้เหมาะสมก็ได้นะคะเนาะตัวนี้ถือว่าเป็นตัว specialty เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเฟืองที่เขาใหญ่อะค่ะ เขาสามารถบดได้เร็วมากนะคะ แล้วก็กำลังแรงมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวคุณสมบัติของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นคู่มือค่ะ ที่เขาจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา แต่ว่าเขาจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอยู่ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยมาให้นะคะ นี่นะคะ
ถ้าภาษาอังกฤษเล็กคงไม่รอดอะ
<laughs> ก็คือที่เอามาให้ดูเนี่ยคือเขาเป็นน้องใหม่มากๆเลยค่ะ เราเอามาเนี่ยเป็นต้นฉบับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่มือมันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวค่ะเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กำลังไฟของเขานะคะ ใช้กำลังไฟแบบนิดเดียวค่ะ ใช้ไฟบ้านเลยก็ได้นะคะ 420 วัตต์นะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ นี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ที่จริงแล้วค่ะ เขาจะเป็นสเตนเลสผสมค่ะ ผสมนะคะ เป็นเนื้อผสมค่ะ เพื่อความแข็งแรงและทนทานค่ะ body ของเขานะคะ ต้องบอกว่าเป็นแบบสเตนเลสเคลือบนะคะ แล้วก็ป้องกันสนิม ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยเกิดความเสียหายง่ายนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะนะคะ ถึง 5.5 กิโลเลยทีเดียว แล้วที่หน่อยชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับตัวเขานะคะปึ๊บกำลังทำอะไรนี่ เห็นไหมคะ ถอดออกมาแบบนี้ได้ค่ะทำไมถึงทำให้ถอดออกมาแบบนี้ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าหากว่าเรามีปัญหานะคะ ในเรื่องของสายไฟนู่นนี่นั่นนะคะ เราสามารถแก้ไขตรงหน้าบอร์ดตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือง่ายมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใส่กลับเข้าไปอะค่ะ เขาไม่ได้หลุดง่ายนะ มันเป็นแม่เหล็กนะคะ มันเป็นแบบพวกแม่เหล็กค่ะดูดปึ๊บปึ๊บเลยนะคะ ใส่กลับเข้าไปก็ง่ายๆเลยค่ะนะคะ
แต่ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องถอดนะคะ
ไม่จำเป็นไม่ต้องถอดออกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยแค่บอกไว้ว่าเวลาที่เราอยากจะดูนะคะ หรือว่าสายตรงไหนนะคะ มันหลุดเข้าไป มันทำอะไรหกเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ คือในกรณีที่มันแบบจำเป็นที่จะต้องถอดนะคะ ก็ถอดออกมาดูได้นะคะ แต่ให้พี่ช่างเขาถอดดีกว่านะคะ อันเนี้ยเป็นแม่เหล็กดูดนะคะ มันสามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้ เผลอๆมันมีอะไรแบบนี่เนาะเศษเล็กๆน้อยๆนะคะ
เศษ
ที่มันเข้าไปค่ะ ก็อยากจะให้ถอดออกมาทำความสะอาด หรือว่าเราต้องการอยากจะเคลียร์ท่อตรงนี้ แต่ว่ามันไม่สะดวกค่ะนะ เราก็ถอดตรงนั้นนะคะ เอามาพักไว้แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยกลับเข้าเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ต้องทำค่อยๆ <laughs> ทำเบาๆนะคะ อย่ารุนแรงกับน้องนะ เพราะว่าสายของเขาก็จะติดอยู่ด้วยนะคะเนาะอ่ะตัวนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่แข็งแรงมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดีไซน์สวยนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยด้วยนะคะ แล้วก็เขาเหมาะสมสำหรับร้านกาแฟค่ะ ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางค่ะ ด้วยเฟืองที่เขาสามารถทำได้ หรือถ้าหากว่าใครมองหาค่ะ เมล็ดกาแฟ เครื่องบดเมล็ดกาแฟนะคะ ที่เอาไปเสริมค่ะ เหมือนเรามีเครื่องตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวหลักอยู่แล้ว เป็นตัวเมนอยู่แล้วนะคะ แต่เราอยากจะได้ตัวเสริมค่ะ เข้าไปเล่นกาแฟพิเศษ เล่นกาแฟแบบคั่วกลางนะคะ คั่วกลางค่อนเข้มหรือกาแฟอื่นๆนะคะ ต่างประเทศอะไรเงี้ย คือตัวนี้ก็เหมาะสมมากนะคะ บดได้เร็วนะคะ ไม่นำความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่สามารถตั้งค่าค่ะ ให้เหมาะสำหรับตัวทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบชงตัวใหญ่ก็ได้นะคะ เครื่องชงขนาดเล็กก็ได้ home use ก็ได้แบบนั้นนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสมมากๆเลยนะคะ ตัวฐานด้านล่างนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาทางเรื่อง
ระวังโถหล่นเสียว
มันล็อกอยู่ อันนี้เราจะทำให้เห็นเลยค่ะว่าโถมันล็อกอยู่
กลัวหล่น
<laughs> พี่เล็กเสียว พี่เล็กกลัวหล่นนะคะ
เสียวอ่ะเออเออเออล็อกแล้ว
แล้วก็ขาด้านล่างนะคะ หรือว่าตัวด้านล่างค่ะ เขาจะมีการลื่นนะคะ เวลาที่เราแบบวางกับตัวเคาน์เตอร์ใช่
มันจะหนึบ ใช่ไหมเออติดหนึบ
มันจะหนึบเลย มันจะหนึบเลย มันจะไม่ไปไหนเลย อันนี้คือข้อดีนะคะ แล้วก็ตัวยางตัวนี้หนาด้วยนะคะ ตัวขาเขาเนี่ยหนาด้วยนะคะ เนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ABS นะคะ แข็งแรง
ความกว้างความสูงมีไหมความกว้าง
ใช่ ความกว้างความสูงมาค่ะ ใครบอกว่าขอ
กว้างเท่าไรสูงเท่าไรอยากรู้พื้นที่
ฟิกความกว้างความสูงซะหน่อย
อ่า
ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวขอดูตำราหน่อยหนึ่งนะคะ เขาจะมีค่ะขนาดบอกในเล่มด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความหน้ากว้างค่ะ 14 เซน 14 เซนคือแบบ เล็กอะใช่
ครึ่งไม้บรรทัดอ่ะใช่
นะ เอาจริงๆเป็นขาดแบบเป็นขนาดที่แบบน่ารักนะคะ
ก็เนี่ยมันนิ้ว
14 เซนติเมตรค่ะ หน้าไปหลังนะคะ รวมถาดด้วยนะคะ น่าจะรวมถาดด้วยถาดตัวนี้นะคะ 27 เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะ ด้านบนด้านล่างนะคะ1ไม้บรรทัดค่ะ1ไม้บรรทัดกับอีกหน่อยนึงค่ะ35 เซนนะคะโอเคค่ะสำหรับตัวนี้นะคะถ้าหากว่าใครค่ะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะอยากจะให้หน่อยอธิบายอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะคะอันนี้ก็จะมารีวิวค่ะเปิดตัวให้ดูนะคะว่าเรามีค่ะเครื่องตัวนี้เข้ามานะคะแล้วก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะ Romola นะคะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะจ๊ะเปิดตัวใหม่ราคาไม่แรงเลยมีกระซิบบอกนะคะอาจจะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำเปิดตัวนะเป็นโปรนะแต่ราคาเต็มๆเขาก็หมื่นนะคะมีหมื่นหมื่นหมื่นนิดนิดหมื่นนิดนิดนะคะแบบนี้ดีกว่าเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะอยากจะรู้จักตัวน้องค่ะเขาให้เยอะมากกว่านี้ขึ้นค่ะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือว่าทักแชทได้เลยค่ะทำเพจนะคะหรือว่า LINE นะคะหรือว่าจะเป็นแบบ YouTube เองค่ะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์ของเราค่ะ Romola นะคะตัวนี้ก็มีชื่อว่า Romola 64S นั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ถ้าหากว่าหน่อยตกหล่นตรงไหนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ